เพลงช้า
รอของไบร์ทเสร็จสองทุ่มเนี่ย
ไม่แล้วก็จะคุยก่อน
ไม่ไม่อาจจะก่อน
พี่
ไม่นั่นไปสองทุ่มไบร์ทเต้นเสร็จก่อนเราไบร์ทร้อง
ญาติหนูยังไม่มา
ไปเสร็จก่อนดีแล้ว
เสร็จก่อน เออ
ถ่ายทอดสดวะ
ไม่
นักร้องพร้อมแล้ว
รอ
รอญาติ
เนทเนทบอก
ก่อนค่ะ
พวกหนูมาก่อน
พี่เขาว่า
ญาติหนูยังมาไม่ครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูร้องคนสุดท้าย
นี่ไงเนี่ย
หนูร้องแล้วหนูสุดท้าย
คือถ้าเน็ตชะเง้อหน้ามันยังไม่เห็นใครเน็ตก็บอกว่าขอสลับคิวเน็ตไปคนสุดท้าย
ไบร์ทเสร็จแล้วเรา
คนสุดท้ายเลยค่ะ
เออเออเออ
เราแค่ไบร์ทร้องเพลงเสร็จอะเราก็กลับมา
รอเล่น เพราะว่าวันที่สี่ก็ยังไงก็ต้องไปดูพวกหนูอยู่แล้ว
ไปดูหนูเต้นอะไรวันที่สี่
วันที่สี่ต้องไปดูเต้นนะ
ไปเองล่ะ
วันที่วันที่สี่ก็จะเต็มอยู่แล้วอะ
โอ้ยแล้วดูดิ เต้นก็ไม่ได้ซ้อมอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปซ้อมตอนเช้า
มันไม่ใช่ท่าเดิมเหรอ
มัน step ยากขึ้น
โอ้ย ไม่ใช่ท่าเดิมแล้วท่ายากกว่าเดิมด้วย
ระวังลูกมันระวัง
อืม
ดูมันก็
มันก็
ไม่ใช่เลย
มันก็อยู่อย่างเงี้ยมีแต่ปีกกลางปีก
ไม่ระวังหรอกพี่ก็ล่วงหลายรอบเหมือนกัน
เออ
อุ้ยชอบเพลงเนี้ย
ชอบอม
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอะ
อยากให้อาย
ชอบแปลกมากชอบเป็นแบบนี้งงว่ะ
นี่ไงเน็ตก็เต้นเน็ตก็เต้นลีลาเข้าจังหวะเพลงนี้ดิ
เอาพอได้ล่ะ คือมันเป็นเพลงแก้ผู้ชาย
ใช่ไหม
มีผู้ชายร้องมาก่อนว่า หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ของพี่สอนสินชัย
อ่า
ใช่
อันนี้ของดอกอ้อทุ่งทองมาแก้ไง
ใช่
เพราะเพราะเพลงนี้
พี่ชอบพี่ฟังทุกวันเลยอ่ะ
โหติดอันดับของคลื่นพ่อเลยนะ
เนี่ยเมื่อกี้ตรงซีคอนน่ะมีงานวัด
เปลี่ยน
ใหญ่เริ่มเลย
อืม
ร้องกันอยู่
เอานี่นี่นี่เพลงอะไรนี่เพลงอะไร
ได้ยิน ไปเล่นไหม
อันนี้ชอบเพลงอะไรเลยนี่
อะไรนะ
เพลงนี้เพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรวะ เมีย เมียเก่า
เมียเก่า
เอาสิ่งนี้ไงไว้
เมียเก่า คนนี้ แล้วก็
ผัวเก่า
ผัวเก่าคนนี้ เมียเก่าคนนี้ยัง อะไรอะ
อนุผัวเก่าคนนี้ยัง
ตลกดีอ่ะ
รู้จักกันดีอันนี้จริง
ของ
เพราะดิรอ
วัน
เดี๋ยวน้อง
ไม่เคยฟัง
อีกสองนาที
ไอ้ยา
ใช่
เปิดกลับ
ใช่